น้องภีรันทร์ลูกชายแมท ภีรนีย์ยิ้มหวานหลังกินนมอิ่มในอ้อมกอดเผยโมเมนต์สุดคิ้วทำเอาพี่เลี้ยงออนไลน์ใจละลายข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูหลังจากที่คุณแม่ป้ายแดงแมท ภีรนีย์ได้ให้กำเนิดทายาทคนแรกรับปีใหม่เป็นลูกชายตั้งชื่อสุดน่ารักน้องภีรันทร์ซึ่งเป็นการคลอดด้วยวิธีธรรมชาติใช้เวลายาวนานกว่า 19 ชั่วโมงเรียกว่าเป็นคุณแม่ที่สตรองสุดๆหลังคลอดเพียงไม่กี่วันหน้าตาสดใสสวยอิ่มเอิบมากโดยแม่แมทได้เผยคลิปโมเมนต์สุดน่ารักลูกชายยิ้มหวานหลังจากกินนมอิ่มอยู่ในอ้อมกอดแม่พร้อมแคปชั่นว่าจุ๊บวิดีโอมาจากคุณยายครับภีรันเจอแบบนี้ไปคุณแม่คุณพ่อหลงหัวปักหัวปั๊มแย่เลยครับ น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆมีแอบเหลมองหน้าแม่แล้วก็ยิ้มหวานเลยด้วยขณะที่ทางด้านของคุณยายนี้ดูเหมือนว่าจะหลงหลานไม่แพ้กันมาช่วยเลี้ยงหลานชายคนแรกตั้งแต่วันแรกที่ลูกคลอดงานนี้เอ็นดูคุณยายสุดๆอุ้มหลานรักแทบไม่อยากวางซึ่งก็มีคนเข้ามาชื่นชมความน่ารักจำม่ำของน้องภีรันทร์กันอย่างล้นหลามทุกคนต่างลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าลูกหน้าเหมือนพ่อเฟรมมากแม่แมทอุ้มท้องมา10 เดือนลูกได้หน้าพ่อ 100% สำเนาถูกต้องแฝดพ่อเลยน่ารักน่าเอ็นดูที่สุดขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ